การช่วยเหลือครอบครัวเด็กที่แม่เสียชีวิตด้วยโควิด สิบเก้า หลังทำคลอดลูกออกมาได้เพียง ยี่สิบ วัน
น้องน้องมาจากสมุทรปราการเหมือนแบบมันกินเวลาเยอะอะน้องมันถึงได้แบบเป็นแบบลงปอดเยอะน้องไม่ไหวแล้วเขาจะช่วยเด็กช่วยแม่แต่พอดีช่วยแม่ไม่ไหวอะก็เลยเด็กก็เลยอยู่ห้อง ไอ ซี ยู คุณแม่ก็เสียไป
ครอบครัวมีรายได้หลักมาจากการตัดใบตองขาย มีรายได้ไม่แน่นอน และไม่เพียงพอต่อการครองชีพ อีกทั้งยังต้องเลี้ยงดูหลานอีกสองคนวัย สิบหก และ สอง ปี เบื้องต้น พม.อ่างทองมอบเครื่องอุปโภคบริโภค พร้อมให้การช่วยเหลือเงินสงเคราะห์ผู้ประสบปัญหาทางสังคมกรณีฉุกเฉิน ให้กับญาติที่รับอุปการะเด็กสองขวบ และให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลครอบครัวพร้อมทั้งมอบเงินทุนประกอบอาชีพให้กับครอบครัว ต่อมา พม.ได้ประสานพลังบวร ได้รับความเมตตาจากพระครูสุทธิกิจจาธร เจ้าอาวาสวัดอ่างทองวรวิหาร เจ้าคณะอำเภอแสวงหา เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดอ่างทอง มอบนมคาร์เนชั่นให้กับเด็กวัยสองปี และมอบเงินแก่ครอบครัว นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง มอบเงินจำนวน สองพัน บาท และมอบนมบำรุงสุขภาพให้กับคุณยายจำนวน สาม ลัง แผนการช่วยเหลือระยะยาว พม.เสนอรายชื่อเข้ารับทุนมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นนักเรียนทุนพระราชทาน พร้อมทั้งนำข้อมูลเข้าพิจารณาจากกองทุนคุ้มครองเด็กในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้สำหรับทารกน้อยได้ประสานโรงพยาบาลอ่างทองในการติดตามดูแลอย่างต่อเนื่อง
พอหน่วยงานพัฒนาสังคมเข้ามาคือว่าประสานงานแบบดีมากๆอ่ะตั้งแต่เข้ามาวันแรกยันวันนี้เข้าทุกมุมโทรถึงมากเลยแบบตอบถามอะไรรายละเอียดดีมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆที่ช่วยนะ
อย่างนั้นก็มาเป็นกำลังใจเนาะ
เห็นใจ จ้ะ น้ำใจมาช่วยมาดูอ่ะ ไม่ทิ้งเสีย ดีใจมากที่มาช่วยอย่างนี้
อืม